สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจ Facebook และก็ช่องอ่า YouTube ครับ ครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาชม มาชมตู้เทอร์โบครับเทอร์โบฝาหลังครับ ครับวันนี้ก็วันทำสีครับจำนวน สิบหก ใบครับ นี่ครับ จำนวน สิบหก ใบครับ วันนี้ทำสีครับ เดี๋ยวพาจะพาชมตัวที่ยังไม่ได้ทำสีครับ นี่ครับ ไม้อัดแท้ตาภูเขาแน่นๆครับ ทางทีมงานก็ใช้ไม้อัดแท้ตาภูเขาครับแน่นๆครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะไปทางอำเภอห้วยทับทันครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ จำนวน สิบหก ใบครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบเหล็กครับ ตะแกรงฉีกครับ เป็นขอบเหล็กตะแกรงฉีก สีระเบิดครับ หูจับแบบเจาะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลตราภูเขาครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ครับ ทาง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง ครับ ประมาณนี้ครับ จำนวน สิบหก ใบครับ ครับ ไม่มีแตกครับ อัดน็อตให้ด้วยครับ ข้างในก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะส่งเร็วๆนี้ครับสำหรับเทอร์โบ ตัวนี้ครับ จะส่งเร็วๆนี้ครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ครับ ทำสีครับก็จะประมาณนี้ครับ ฝากช่อง YouTube Sce sound ไว้ด้วยครับ และช่องแฟนเพจแฟนเพจครับแฟนเพจ Facebook Sce sound ตู้ลำโพงกลางแจ้งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเอาไว้จะเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ